สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ที เอ็กซ์ หนึ่ง MITHRIL อีกแล้วนะครับ เราจะมาทำความรู้จัก บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ที่อยู่ในตัว ที เอ็กซ์ หนึ่ง จะเป็นยังไง ไปดูกันครับผม บลูทูธเป็นระบบการสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์แบบ สอง ทาง ด้วยคลื่นวิทยุระยะสั้น เป็นเทคโนโลยีแบบสมัยใหม่ ที่ทำมาเพื่อรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ซึ่งหลายๆคนคงได้รับประโยชน์จากมันมาพอสมควรแล้ว จนปัจจุบันมาตรฐานของบลูทูธดำเนินไปถึงเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ซึ่งต่อยอดมาจากบลูทูธ สี่จุดสอง ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีความโดดเด่นอย่างไร เราลองไปดูรายละเอียดกันเลยครับผม บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีการรับส่งสัญญาณได้ไวกว่าเดิมและเร็วขึ้นมากกว่าเดิม ถ้าในอัตราการส่งตีเป็น Mbit จะเท่ากับ สอง Mbit ต่อ หนึ่ง วินาที ซึ่งไวกว่าเดิม สอง เท่าจากเวอร์ชันที่แล้ว การรับส่งสัญญาณก็จะได้ไวขึ้น เช่นการเปิดเพลง จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วินาทีในการเปิดเพลง หรือสามารถเปิดเพลงได้ทันที ซึ่งต่างจากเวอร์ชันเดิมที่จะใช้ประมาณ สามถึงสี่ วินาทีในการเปิดเพลง อย่างที่ทราบกันว่าบลูทูธเป็นการเชื่อมต่อระยะใกล้ ซึ่งเวอร์ชัน สี่จุดสอง จะสามารถเชื่อมต่อได้แค่ สิบถึงห้าสิบ เมตร แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ จะสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง สองร้อย เมตร แต่ต้องบอกก่อนว่าใน สองร้อย เมตรนั้นน่ะ จะต้องไม่มีอะไรกั้น หรือว่าถ้าอยู่ในอาคารหรือว่ามีกำแพง จะสามารถเชื่อมต่อได้แค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น บอกเลยว่าตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อได้ไกลขึ้น และไม่ต้องห่วงเวลาเราย้าย มันจะไม่หลุดสัญญาณแน่นอน อีกหนึ่งสิ่งมาตรฐานของบลูทูธรุ่นล่าสุดที่ทำได้ดีกว่าบลูทูธรุ่นก่อนๆก็คือปริมาณการรับส่งข้อมูลที่ทำได้ สองร้อยห้าสิบห้า ไบต์ใหญ่กว่าบลูทูธรุ่น สี่จุดสอง ถึง แปด เท่า ทำให้การรับส่งข้อมูลสามารถทำได้มากขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับ ยังไม่หมด ยังมีข้อมูลอีกเยอะ เดี๋ยวเราไปดูตารางเปรียบเทียบกันเลยครับผม ความเร็ว บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เร็วกว่าไปเท่าตัว ความเร็ว สอง เมกะบิต per sec บลูทูธ สี่จุดสอง ช้ากว่า ความเร็ว หนึ่ง เมกะบิต per sec ระยะการเชื่อมต่อไกลกว่าถึง สี่ เท่า เชื่อมต่อได้ไกลถึง สองร้อย เมตร ในบริเวณอาคารนอกอาคารที่ไม่มีผนังกั้น และ ห้าสิบ เมตร ภายในอาคาร บลูทูธ สี่จุดสอง สั้นกว่า เชื่อมต่อได้ถึง ห้าสิบ เมตร ภายนอกอาคาร และ สิบ เมตร ภายในอาคาร พลังงานที่ใช้ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ น้อยกว่า บลูทูธ สี่จุดสอง มากกว่า ขนาดของข้อความ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ใหญ่กว่า ปริมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ไบต์ บลูทูธ สี่จุดสอง เล็กกว่า ปริมาณ สามสิบเอ็ด ไบต์ ซึ่งจริงๆ ส่งไปแค่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ไบต์ เท่านั้น ความสามารถในการทำงานในสภาวะสัญญาณแออัด บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สูงกว่า บลูทูธ สี่จุดสอง ต่ำกว่า ระยะเวลาในการใช้งานแบตเตอรี่ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นานกว่า บลูทูธ สี่จุดสอง สั้นกว่า ระดับความปลอดภัย บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สูงกว่า บลูทูธ สี่จุดสอง ต่ำกว่า ความสามารถในการจัดการข้อมูล สอง เมกะบิต per sec หรือ หนึ่งจุดหก เมกะบิต per sec หากใช้ร่วมกับเสาสัญญาณ บลูทูธ สี่จุดสอง หนึ่ง เมกะบิต per sec ความแน่นอน บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สูง บลูทูธ สี่จุดสอง ต่ำ การสนับสนุนชีวิตแบบดิจิตอล บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ดีกว่า บลูทูธ สี่จุดสอง ไม่ดีเท่าเวอร์ชันห้า การรองรับอุปกรณ์ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ รองรับ บลูทูธ สี่จุดสอง ไม่รองรับ บลูทูธ Beacon บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เป็นที่นิยมมากขึ้นเนื่องจากมีระยะการส่งและความเร็วที่สูงขึ้น บลูทูธ สี่จุดสอง นิยมน้อยกว่า เนื่องจากส่งสัญญาณข้อความที่มีขนาดสูงสุดได้เพียง สามสิบเอ็ด ไบต์ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างการ test delay ของ ที เอ็กซ์ หนึ่ง ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิป บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ที่มีในตัว ที เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ได้ความรู้กันมากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ Fantech วันนี้แอดมินนท์ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ